เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะ เราจะมาแนะนำ ห้า ขั้นตอนการเตรียมตัวสู่กิจกรรมครบรอบ สอง ปีของ ro gravity กันนะครับผม ซึ่งอีกไม่กี่วันเนี่ยมันจะครบรอบ สอง ปีแล้วกิจกรรมมากมายก็จะจัดช่วงนั้นเลยนะผม แต่ตอนนี้เรายังมีเวลาเตรียมตัวอีกสักพักหนึ่งนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็จะมาแนะนำกันว่า เอ้ย ใครที่ยังไม่เคยมาเล่นหรือว่าไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย แนะนำว่าเราจะเตรียมตัวยังไงกันดีนะครับผม เตรียมของเตรียมอะไรหรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับผม ขั้นตอนแรกของกิจกรรม สอง ปีนะครับผม นั่นก็คือเข้าเว็บ Gravity นั่นเองนะครับผม ro dot gnjoy dot n dot th นะฮะ ซึ่งเว็บนี้นะครับผมเมื่อเข้าไปเนี่ยด้านล่างไถลงมานิดนึงมันจะมีปุ่ม สาม ปุ่มนะผมเลือกปุ่มว่าลงทะเบียนนะฮะเราจะต้องลงทะเบียนเพื่อรับตัวฟรี เก้าสิบเก้าทับเจ็ดสิบ นะครับผม high class นะฮะซึ่งใครไม่ลงทะเบียนเนี่ยจะไม่ได้นะครับผม ไอ ดี เก่า ไอ ดี ใหม่ได้หมดนะครับผมขอแค่คุณไปลงทะเบียนไว้ในหน้าเว็บก็พอแล้วนะฮะซึ่งเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วครับผมไม่ต้องสร้างโนวิดใหม่ด้วยนะครับผมเพราะว่า คนที่จะเอาคอร์สฟ้าเนี่ยต้องเป็นโนวิดที่สร้างหลังวันเริ่มกิจกรรมเท่านั้นนะครับสร้างก่อนไม่ได้อะไรเลยนะครับผมคือคิดซะว่าตอนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์วันที่ ยี่สิบหก ปุ๊บเปิดมาเนี่ยเราสร้างโนวิดเสร็จปั๊บใช่ไหมครับจากนั้นเนี่ยก็เปิดกล่องจดหมายนะครับตรงอ่านี่นะผมจดหมายตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือกแท็บประกาศนะครับผมมันก็จะมีตั๋วที่เอาไว้ jumping อยู่หน้านี้นะครับผมซึ่งตั๋วเนี้ยเวลาเราไปคุย เอ็น พี ซี อ่ะมันจะให้ Exp มานะครับผมให้แบบให้จนเต็ม เก้าสิบเก้า อ่ะแล้วก็เปลี่ยนคลาสไปเรื่อยๆเลยนะครับผมซึ่งคลาสที่จะได้ตัวฟรี เก้าสิบเก้าทับเจ็ดสิบ เนี่ยต้องเป็นพวกคลาสปกติเท่านั้นนะครับ Assassin Course อะไรพวกนี้นะครับผมพวกคลาสเสริมอย่างเช่นแมว Rebel นินจา Super Novice เนี่ยไม่ได้นะฮะดังนั้นเนี่ยใครจะเล่นตัว jumping ก็ต้องเป็นคลาสหลักเท่านั้นนะครับผมอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมคนที่รับตั๋ว jumping ต้องเป็นโนวิดเท่านั้นนะครับถ้าเอาอาชีพอื่นไปรับนะครับผมก็คือตั๋วนั้นจะเสียไปทันทีไม่สามารถใช้ได้นะฮะเพราะว่า เอ็น พี ซี ไม่คุยกับอาชีพอื่นนอกจากโนวิดนะครับ โอเคข้อแรกจบไปนะครับผมก็คือไปลงทะเบียนในหน้าเว็บทิ้งเอาไว้นะครับผมใน จี เอ็น Joy หนึ่งเนี่ยจะมีสาม ไอ ดี ก็กดไปเลยสาม ไอ ดี ครับผมเราจะได้ตัว เราจะได้ตัวใหม่มาสาม ไอ ดี นะผมเผื่อไว้ใช้เล่นกันนะครับโอเคข้อที่สองนะครับผมหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับผมนั่นก็คือการปั๊มสมุดคูณรอไว้ก่อนนั่นเองนะฮะซึ่งในเซิร์ฟคัสสามเนี่ยนะครับผมมันจะมี quest หนึ่งนะผมก็คือ เอ็น พี ซี อยู่ที่พอนเทล่าตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับเข้ามาจากพอนด้านล่างนิดนึงแล้วเลี้ยวขวานะครับผม เอ็น พี ซี ชื่อ เออร์แลนด์แมนเนี่ยนะครับผม เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมเขาจะรับแลกเจโรปี้หนึ่งร้อยเม็ดนะครับผมให้กลายเป็นสมุดคูณห้าเล่มนะครับผมซึ่งสมุดคูณอันนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปใส่คลังได้นะฮะ เนี่ยวิธีการสังเกตง่ายๆครับผมเดินเข้ามาแล้วจะเจอร้านขายเจลปี้ล้อมรอบเนี่ยแสดงว่าใช่นะครับผม วิธีการปั๊มสมุดคูณก็คือให้คุณสร้างโนวิดขึ้นมานะครับผม จำไม่ได้ว่าต้องเก็บ job level เจ็ดขึ้นไปหรือเปล่าหรือว่า job เก้านะครับผมจากนั้นเนี่ยก็ไปเอาเจโรปี้หนึ่งร้อยเม็ดมาคุย เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี ก็จะให้สมุดคูณเรามาห้าเล่ม เราก็สมุดคูณห้าเล่มเนี่ยฝากใส่คาฟ้าไปจากนั้นก็ลบตัวโนวิดนั้นทิ้งไปนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเขาบอกว่าถ้าเล่นแมว job level หนึ่งก็สามารถมาคุยได้เลยนะครับผมในการลบตัวเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสามวันนะครับดังนั้นเนี่ยก็มีเวลาอยู่พอสมควรนะครับผมในการปั๊มสมุดคูณคือสร้างตัวเสร็จปุ๊บแลกสมุดคูณโยนใส่คลังลบตัวแล้วรอสามวันแล้วก็ปั้นใหม่นะครับผมซึ่ง ไอ ดี หนึ่งเนี่ยของเรามันมีอยู่สิบสองตัวใช่ไหมดังนั้นเนี่ยสมมุติว่าเราปั๊มสมุดคูณอย่างเดียวเลยสิบสองตัวนะครับผมรอบหนึ่งก็จะได้หกสิบเล่มนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างใช้นานอยู่นะฮะโอเคครับมาถึงขั้นตอนที่สามนะครับผมขั้นตอนที่สามเนี่ยก็คือการทำ quest อุปกรณ์ Union นั่นเองนะฮะ อุปกรณ์ Union เนี่ยเป็นของใหม่ที่เพิ่งเข้ามาไม่นานนี้นะครับผมใครที่ไม่ได้เล่นมานานเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยชิน อุปกรณ์ Union เนี่ยเป็นอุปกรณ์สีเขียวๆแบบนี้นะครับผมความสามารถหลักๆของมันเลยนะก็คือเพิ่ม Exp สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อหนึ่งชิ้นมันจะมีอยู่ประมาณ สามสี่ ชิ้นนะครับมีรองเท้ามีผ้าคลุมมีเสื้อนะฮะก็ประมาณสามชิ้นนะครับก็อันละสี่เปอร์นะครับผมซึ่งมันก็ช่วยได้สำหรับคนที่เลเวลต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะครับก็คือถ้าต่ำกว่าหนึ่งร้อยเนี่ยมันจะเพิ่ม Exp แต่ถ้าเกินร้อยไปเนี่ยไปใส่อย่างอื่นดีกว่านะครับผม ซึ่ง quest Union เนี่ยวิธีการเริ่ม quest ก็คือเข้าไปที่อีเดนนะครับผมแบบนี้นะฮะ โอเคเมื่อเข้ามาที่อีเดนปั๊บเดินขึ้นไปด้านบนเลยนะครับผมตรงกระดานด้าน ตรงกระดานดำด้านขวามือตรงนี้นะครับผมมันจะมีนี่ครับ City Merchant Union Man นะครับผมก็คุยกับเขานะครับผมจำไม่ได้ว่าตัวตัวบนหรือตัวล่างนะที่มันเป็นตัวเปิด quest นะครับพอเราเปิด quest เสร็จปั๊บนะครับผมเมื่อเราฆ่า monster มีโอกาสที่จะ drop เหรียญอันนี้ครับผม Union Insignia Token นะครับผมคืออันนี้ฆ่ามอนอะไรก็ได้นะถ้าเราเปิด quest ไว้ด้วยตัวละครนั้นนะครับผมเหรียญนี้จะเด้งเข้าตัวเสมอนะฮะซึ่งเหรียญอันนี้นะครับผมเอาไปใช้ส่งในแต่ละเมืองนะฮะเพราะว่าชุด Union ของแต่ละเมืองเนี่ยมันไม่เหมือนกันถามว่ามันต่างตรงไหนใช่ไหมครับ Union เมืองพายอนเนี่ยมันจะได้ตัว status เป็น Dex แต่ถ้า Union เมืองมอลล็อกเนี่ยจะได้เป็น Agi นะครับผมแล้วก็พอนเทล่ารู้สึกจะไม่แน่ใจว่าเป็น Vit หรือเป็น Strength นะครับผมสามารถไปดูคลิปของชุด Union ได้ที่คลิปทำ quest Union นะครับผมเคยทำไปแล้วเหมือนกันนะครับผมซึ่งหลักๆเนี่ยเรามีหน้าที่ก็คือเอาเหรียญ Union Token ตรงนี้นะครับมาส่งกับ เอ็น พี ซี Union แต่ละเมืองอย่างเช่นพายอนเนี่ยอยู่ตรงจุดเกิดนะผมวันหนึ่งเนี่ยเราจะส่งได้สองร้อยห้าสิบเหรียญนะฮะก็แนะนำว่าส่งให้มันเต็มไปเลยนะครับซึ่งเมื่อเราส่งไปถึงจำนวนหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะหลายวันอยู่เป็นอาทิตย์อะนะครับถ้าเรามาคุยกับ Merchant Union เนี่ย Merchant Union ก็จะปลดล็อกให้เราสามารถซื้อของ Union ได้นะครับ อย่างเช่นอ่ะอาวุธ Union เนี่ยใส่ตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับผมพลังโจมตีเท่ากับการอัปเกรดคูณการอัปเกรดนะครับผมคูณอีก หนึ่งจุดสองห้า นะฮะก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างแรงสำหรับคนที่เลเวลต่ำกว่าร้อยนะครับข้อเสียอย่างเดียวของชุด Union ก็คือใช้ได้แค่ ไอ ดี นั้นๆเท่านั้นเองมันไม่สามารถเอาไปขายได้นะครับมันก็เหมือนทำเองใช้เองนั่นแหละนะครับเออแล้วก็ที่สำคัญนะครับปลดเป็นเมืองเมืองไปนะคืออย่าไปปลดวันหนึ่งปลดพายอนอีกวันหนึ่งไปส่งเหรียญที่พอนเทล่าอย่างเงี้ย มันนานครับผมกว่าจะครบนะฮะดังนั้นเนี่ยคือถ้าเลือกเมืองไหนแล้วก็ทำเมืองนั้นน่ะจนสุดนะผมจนกว่าจะได้ของมาครบอ่ะแต่ข้อดีของไอ้ Quest Union คือมันฟรีนะครับผมเหรียญเนี่ยเราไปตีมอนอะไรมาก็ได้นะครับผมเดี๋ยวมันก็ drop แล้วโอ้โอกาส drop ง่ายมากนะฮะ แล้วมาเด้งเข้าตัวด้วยไม่ต้องเดินเก็บนะฮะแล้วเราก็แค่มีหน้าที่วันหนึ่งส่งสองร้อยห้าสิบอันสองร้อยห้าสิบอันไปเรื่อยๆนะฮะอ่ะอันนี้ก็คือ Quest Union นะครับผมเหมาะสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่แล้วอยากได้อุปกรณ์เพิ่ม Exp แบบฟรีๆนะครับต่อมานะครับข้อที่สี่นะครับผมนั่นก็คือการซื้อของเตรียมเอาไว้นะฮะเนื่องด้วยเวลามีกิจกรรมคอสฟ้าทีไรหรือว่ากิจกรรมครบรอบทีไรเนี่ยของมันจะราคาแพงขึ้นไปกระโดดประมาณ สองถึงสาม เท่าเรื่อยเลยนะฮะ ซึ่งของบางอย่างเนี่ยก็ควรจะซื้อไว้นะครับผมเช่นคุณรู้ว่าคุณจะเล่นกิโยตินแน่ๆเนี่ยคุณก็ซื้อยาแอดรอไว้เลยนะครับผมเพราะว่ายาแอดเนี่ยพอกิจมาปุ๊บจาก สิบสาม เค นะผมมันอาจจะกลายเป็น ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า เค ได้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้ามีกำลังก็ซื้อไว้ก่อนได้นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเขาบอกกันว่าถ้าเก็บเลเวลตั้งแต่เลเวลหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยคุณจะใช้ยาแอดประมาณ สามพัน ขวดนะครับดังนั้นเนี่ยก็เตรียมไว้ได้เลยนะครับได้ใช้แน่ๆยาแอดส่วนของบางอย่างที่เป็นของสวมใส่นะครับผมเช่นเซตไววิ่งนะครับผมราคาตอนนี้เนี่ยวันที่อัดคลิปมันแค่ประมาณแบบ สองร้อย เค ซึ่งเดี๋ยวพอกิจกรรมมาปุ๊บราคาพวกนี้มันจะขยับขึ้นไปเล็กน้อยนะครับบางทีเนี่ยอาจจะขึ้นไปเป็นสองเท่าก็มีนะถ้าใครอยากจะได้อะไรนะครับผมก็แนะนำว่าเอ่อซื้อไว้ก่อนก็ดีนะครับซึ่งบางอย่างเนี่ยมันขึ้นไปแล้วนะครับผม เช่นสมุด Sorcerer นะฮะได้ข่าวว่ารอบนี้คนอยากเล่นซอกันเยอะนะครับผมสมุดนี้ปกติเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สาม เอ็ม ห้า เอ็ม นะครับผมตอนนี้กระโดดขึ้นไปที่ สิบห้า เอ็ม แล้วนะครับเห็นไหมครับผมซื้อก่อนถูกกว่านะครับผมซื้อที่หลังตอนกิจมานี่อาจจะแพงกว่านี้ด้วยนะฮะซึ่งหลายๆอย่างที่เป็นของจำเป็นเนี่ยราคาก็ชอบจะขึ้นด้วยนะครับผมพ่อค้าเนี่ยโอ้โหเตรียมฟันหัวแบะเลยทีเดียวนะฮะช่วงกิจกรรมมาเนี่ยช่วงเก็งกำไรของเขาแหละนะฮะอ่ะมาถึงเรื่องที่ห้านะครับผมนั่นก็คือ กดติดตาม Kamonway ด้วยนะครับผมเวลาเรามีไกด์ใหม่ๆหรือว่ามีแนะนำของสวมใส่อะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถเข้ามาดูที่ YouTube Kamonway ได้นะครับผมจริงๆเราก็มีหลายๆอย่างนะครับผมเช่น จัดงบ สิบ เอ็ม อาชีพต่างๆอย่างเงี้ยก็สามารถหาดูได้นะครับผมซึ่งบางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนไปแล้วแต่บางอย่างก็ยังคงใช้ได้อยู่นะครับเช่นพวก Ranger อย่างเงี้ยเซตไว้วิ่งสูตรก็ยังเป็นเซตมาตรฐานสำหรับคนเล่นใหม่ของ Ranger อยู่ดีนะครับหรือว่าถ้าเป็นแมวอย่างเงี้ยแมวก็ยังใช้แบบประดับหนอนอะไรพวกนี้เป็นแบบ basic basic ของทั่วๆไปที่ต้องใช้อยู่นะครับผมก็ถ้าใครอยากเล่นอะไรเนี่ยก็ลอง search YouTube Kamonway เอาได้นะครับผมบางอย่างเราก็มีให้นะฮะแต่สายเวทตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วนะผมเริ่มมี Sorcerer แล้วนะฮะอ่ะโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ